สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอยู่กับสวนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะฝ้ายก็มีความรู้จะมามอบให้นะคะฝ้ายก็เพิ่งทราบเหมือนกันเนาะในการเพาะเมล็ดใช่ไหมคะจากดอกเลยนะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะ คุณป้าเขาก็เพาะนะคะ โดยการใช้พิกมอสเนาะแล้วก็เพอร์ไลท์ใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วเห็นไหมคะว่าเป็นเม็ดบอนสีนะคะท่านผู้ชมอ่าทีเนี้ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่ามีท่านผู้ชมนะคะ ถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าบอนสีเนี่ยกว่าจะออกเดือดกว่าจะออกดอกเนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
แปดเดือนห้ามผ่าหัวห้ามทำอะไรทุกอย่างทุกอย่างคือต้องปล่อยเขา
เก็บเขาไว้เลยใช่ไหมคะ
จ้า
คือตั้งแต่เบบีอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ เลี้ยงไปแปดเดือนนะคะ
ใช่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 
แล้วเขาก็จะออกดอกทุกต้นใช่ไหมคะ พอหลังจากออกดอกแล้วก็คือสามารถผสมพันธุ์ได้ตามปกติเลยถูกต้องไหมคะ
ปกติบางทีเขาทิ้งช่วงอันนี้พี่เขานี่งอกแล้วแล้วนี่เขาออกให้ดอกใหม่อีกจากต้นเดียวกัน
ค่ะ อ๋อ
ของจอมทัพ เขาจะออกได้ถึงสามครั้งต่อปี
โอ้ปีหนึ่งออกได้สามดอกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ แล้วต้นเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมถูกต้องไหมคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
หนูสุดยอดเลยค่ะ นี่ก็คือคำตอบนะคะ ว่าบอนสีเมื่อไหร่จะออกดอกนะคะท่านผู้ชมก็แปดเดือนเนาะ
คอยหน่อย
แล้วทีนี้ส่วนวิธีการผสมเกสรเนาะท่านผู้ชมก็ไปหาใน YouTube ได้เนาะ
ได้ง่าย
ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
แต่อย่าป้ายซ้ำถ้าป้ายแล้วคือแบบว่าใช้ผู้กันใช่ไหม
ค่ะ
ป้ายป้ายแบบเอาเอาเกสรตัวผู้ถ้าเราไม่มีของที่เราเก็บไว้อะเราเอาของเขาแหละผสมกันก็ได้แต่ป้ายแล้วเอามาป้ายทีเดียวแล้วเราก็ป้ายขึ้น
ค่ะ ไปขึ้น
แค่รอบเดียวจบอย่าไปป้ายหลายหลายรอบคือดอกเขาจะช้ำเหมือนมดลูกเขา
ค่ะ อ๋อ
ด้านอ่ะ เขาก็จะไม่ติด
ค่ะโอเค
จ้าถ้าติดก็วงวงแหว่งอะไรอย่างเงี้ยไม่เต็ม เอ่อคือทำเบาๆ
อ๋อ สุดยอดเลยค่ะ
แค่นั้นก็คือจบ
ค่ะ ค่ะ
ง่าย
ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ
จ้า
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับความรู้วันนี้เนาะนี่ค่ะเมล็ดของคุณป้านะคะ
<laughs> จ้า จ้า ถ้าเม็ดสีอื่นไม่ใช่เม็ดบอลถ้าสั่งซื้อเป็นสีดำสีอะไรไม่ใช่บอลบอลต้องเม็ด
อ๋อ
เม็ดแบบนี้ที่สั่งซื้อมา
บอน บอนสีมีสีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่นี่เม็ด
ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ที่
ถ้าได้สีดำมาหรือสีอะไรคือไม่ใช่บอนสีนะคะ
ไม่ใช่จ้า
โอเค ขอบคุณนะคะ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้า
ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ